วันนี้ผึ้งน้อยได้มา พบหน้าพบตา พี่น้องท้องถิ่น มอบใจ
สวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งหลายแหล่ค่ะ โอ้ย บ่ได้นอนเดิกอยู่ขึ้นตุ่มหนึ่ง สำหรับภาพ สวัสดีน้องป้องปายทั้งหลายแหล่นะครับ นี่ก็น้องผึ้งน้อยคิ้วแตกนะครับพี่น้อง อันคันนี้เวลาจะ 5 ทุ่มแล้วนะคะ 4 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ น้องผึ้งก็ยังบ่ทันได้นอนนะ อาบน้ำไปเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ได้นอนเลยนะ เนี่ย เห็นยังฮู้บ่ คั่วอันบักพริกกับข้าวคั่ว ผัวอยากกินมะม่วงเบา ปาดแล้วแล้วมะม่วงเบานะ มาเศร้าหาข้าวคั่วกับบักเผ็ด ไม่มีค่ะ มันเบิดไปน้อง เพราะเราจำใจต้องมาคั่ว เราจะไม่ปั่นนะ หรือว่าเราจะปั่นดีวะ ถ้าปั่นเนี่ยมันก็สิบ่เสียเวลา เดี๋ยวมันก็สิบ่แสบตนแสบโตเนาะ เราสิลองปั่นเอง สิปั่นก็ได้ ปั่นโลด บ่เป็นหยังดอก พี่น้อง นี่คั่วข้าวคั่วอยู่ หมากะหยอกกัน ลูกก็ได้ พุ้น เป็นตาสิน้องๆ นิดนึง เห็นไหม ถ้าคั่วเองมันก็จะหอมกรุ่นเนาะ นี่ ธุระยังจะต้องมาคิดอยากอะไรตอนนี้ มะม่วงอยู่หน้าบ้านนะคะนี่ คั่วข้าวคั่ว คั่วเพิ่นไปเลยค่ะ นี่ผมอันมอสซี่เพิ่นทำอันนี้ไว้ให้ อู้ จะไปนำอะไรก่อน ทำขนมจีบนะ คำบักใหญ่หมูเต็มๆ เลยเนาะ เพื่อนสาว โอ้ ข้าวคั่วพี่น้อง คั่วเองค่ะ หอมห่วยๆ เอ๊ะ เอ๊ะ ที่แรกว่าสิตำบักพริกเลยอะ โอ้ ตำบ่ได้ครับ ต้องตำข้าวคั่วก่อนนะคะ ถ้าตำบักพริกมันสิ บักข้าวคั่วมันสิเผ็ด ข้าวคั่วมันก็จะเป็นหืนๆ เผ็ดๆ แดงๆ นะคะ หัวมันจะเป็นสีแดง รอบดึกค่ะวันนี้ ไม่หวั่นเลยนะคะ ขอว่าผัวอยาก ข้อยก็อยากดิ้น ข้อยจะกินแบบเล็กๆ นะพี่น้อง แบบแห้งเหล้าอะนะ คนไปเลยค่ะ จนกว่าจะเป็นสีดำเนี่ย เป็นออกแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อย มันคนเริ่มเปิดแก๊สบอกมันคือบดอันนั้นเจ้าเถื่อ เปิดอยู่ คั่วจนแบบเป็นสีดำๆ สีจะหน่อยนะครับพี่น้อง ให้มันเข้มกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้อง โอ้ สมาหาเห็ดสิเด้อ ไปหาซื้อกิโลด หอมพะโล้ เนี่ย ก่อนที่จะตำเนี่ย เราตำข้าวคั่วก่อน นี่นะคะ ตำเลยค่ะ เตรียมไอปะเนี่ย ทั้งจามทั้งไอ ตับมันนี่ รอบดึกไปเลยกัน เนาะค่ะ ให้กำลังใจ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ขวดออกค่ะ ใส่กระปุกไว้ ในที่สุดเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็นบักเผ็ดค่ะ สู้ชีวิตบ่ เจ้าบ่ ยืมใส่สารบลงจับตา เจ้าของมันแสบ ก็จะได้กินข้าวแซ่บๆ ก็จะได้กินแบบหลายๆ อย่างสิพี่น้อง ก็ลำบากเนาะ อันนี้ว่าถ้าเฮ็ดใหม่มื้ออื่น พี่น้องตำบ่ได้อะ มันแสบฮูดัง เนี่ยก็จะเอาไปปั่น ปั่น บ่ตำแล้ว บ่ตำแล้ว บ่ไหว ได้แต่ข้าวคั่ว อุปสรรคของชีวิตพี่น้องเอ้ย คักๆ แสบจมูก แสบฮูดังฮูตา ต้องมาปิดไว้เดี๋ยวน้อง ถ้าไม่ปิดไว้เนี่ย มันสิเห่ยอะ มันเขาเรียกมันสิบ่หยาบ มันสิหยาบ นี่น้องเพิ่งหาฝาเบิ่งก็ต้องใส่แรป แรป แรป แรปไว้ก่อน <coughs> เพราะมันจะซื้อกับข้าวกับปลา ปีกไก่ด้วยนะจ๊ะ ให้ปิดอันนี้ให้หน่อยอ่ะ เพื่อนในฝามาก็จังฝามันแบบหน่อยๆ กว่าบ่ งาบ่ค่อยลงนะ กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องคะ กว่าสิได้กินกัน โอ้ย ลำบากเหลือแสน กินอัน บักพริกบางบ้านข้อยคั่ว ข้อยคั่วไว้แต่ข้อยว่าสิตำ ข้อยตำบ่ได้ ข้อยแสบบักหุ่ง ข้อยแสบเบิดนำ เดี๋ยวข้อยเลยว่า เออ เอาไว้หั่นแหละ ข้อยว่าจะปั่นมื้ออื่นสิปั่นคั่วใหม่ ต้องปั่น มันหยาบ บักพริกมันอยากหยาบๆ จักหน่อย ก็ต้องเอาไว้คั่วพรุ่งนี้นะคะ แต่ความยากของนางกะเทยบ่ได้ตรวจสอบไง ตะเวียงตะเวนเพิ่นก็บ่ตรวจสอบตรวจหยังเนาะ เพิ่นก็ว่าอยากกินยามกลางคืนจั่งซี้ คือพ่อได้จะแห้งเหลาพี่น้อง ประเด็นคือแห้งเหลานะคะ อย่าทำตามนะคะ คุณวัยหลอกวัยรุ่น คุณหนู คุณเฒ่า คุณแก่ก็จะหาทำตามนะ มันบ่ดีเลยพี่น้อง สุขต่อสุขภาพ อีพวกนั้นคือยาก ว่าจะนี่คือพ่ออีแม่เพิ่นบอกว่า มะม่วงเบาอยู่หน้าบ้านเอามากินเลยว่าซั่น มันสุก มันบ่เคยเห็นมะม่วงเบาสุกเนาะ มันสิเป็นจั่งใด มันสิคือบักกะบกนี่บ่ มันหน่วยบ่ใหญ่เด้เนาะ มันสิคือบักบกบ่ มันคือหน่วยบักบกเนาะ มันแข็งๆ นี่กันคือมะม่วงปางเสีย ก็เลยนะคะ กินบักม่วง อยากกินส้มบักม่วง คือสวด เปิดไปเห็นพอดี ในติ๊กต็อกนะคะ วันนั้นกะเทยผัดต้องได้กินไง แต่ว่าไปโคเล่เบิ่ง ไม่มีบักพริกค่ะ บ่มีข้าวคั่ว ทำซีนะพี่น้อง ตำได้แต่ข้าวคั่ว บักพริกเอาไว้ก่อน อย่าหาทำนะ ถ้าบ่มีเตรียมไปตะเวนตะเวียงโลด เอาได้เบิด เฮ็ดโลด ซื้อโลด จะไปหาเฮ็ดคือข่อยเด้ มันแสบหน้าแสบตาซะเด้อพี่น้อง เฉพาะเขาเจ้าขายมาแห้งเนาะ ข้าวคั่วกับอันนี้มันทั้งไอทั้งจามเนาะ ทั้งแสบหน้าแสบหนวดแสบตรงแสบตาแสบพะโล้ เออ ซื้อกินเถอะทุกคน ถ้าอันใดเฮ็ดบ่ได้ก็จะไปฝืนพี่น้อง อย่าไปหาประหยัดหลายปานนั้น ซื้อโลด ซื้อโลด อันนี้คือที่ไม่ซื้อเนี่ยเพราะว่ามัน มันจำเป็นไง มันฉุกเฉินไปหาซื้อก็บ่ได้ 4 ทุ่มแล้ว 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้ว ก็ต้องได้ทำนะคะ ทำแล้วก็ต้องได้กินนะคะ เออ ก็ต้องได้กินนะ รถผู้ใดมาเที่ยวยังมันขึ้น ดึกกระโดดฮัลโหล มาหาแม่งใหม่บ่ <coughs> นะคะ กินไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ กินไปโลด อยากกินแล้วก็ค่อยกะสิกินไปเลยนะ ดึกดื่นเที่ยงคืน แต่ว่าไม่แนะนำนะคะ ถ้ากินกลางค่ำกลางคืนเนี่ยมันสิ ถ้ากินพวกส้มพวกซาวเผ็ดๆ เนาะ มันจะแสบบักหูกนะคะ แสบบักหูกก็คือเป็นเหมือนกรดไหลย้อนอะ กินดึกๆ กับพี่น้อง แล้วก็อ้วนด้วยนะ ถ้าผู้ใดลดอาหารตอนแลงได้ก็คือลดได้ลดเลยนะ งดเลยนะคะ จะทำให้ผอมเร็วด้วยนะ น้องผึ้งก็มีตัวช่วยที่ดีนะคะ น้องผึ้งก็กินประจำ จนจะหมดแล้ว น้องผึ้งถั่วขาวที่น้องผึ้งขายอยู่นะคะ น้องผึ้งเอามากันเริ่มอะไรเดี๋ยวว่าหากระปุก คนที่สนใจนะคะ ทัก Fan page เข้ามาเลยนะคะ หรือบอกกับทักไลน์ของจิมจังเข้ามาเลยนะคะ พี่น้อง คือกระปุกละ 590 บาทนะคะ กินได้ 1 เดือนนะคะ พี่น้องคะ ถ้าได้ 1 เดือน น้องผึ้งทาน แต่ถ้าคนแบบบ่อยากลงเยอะหรืออยากควบคุมน้ำหนักก็ทาน 2-3 วันทานเม็ดหนึ่งก็ได้คือกันนะคะ น้องผึ้งก็กินอยู่ แต่บ่ได้กินหลายมื้อละ เพราะว่าคร้าน แล้วก็ตื่นมาก็แห้งสิแม่ก็บ่ได้กิน นี่ตาชั่งสีชมพูเลยนะจ๊ะนี่ ซื้อมาไว้เลย ย่านน้ำหนักขึ้น เพราะกลัวไง เคยกินแล้วมันโยโย่หลายโตนะ แต่ว่าเจ้านี่กินแล้วน้องผึ้งไม่รู้ว่าเป็นเพราะการคุมน้ำหนักของน้องผึ้งบ่นะคะ เพราะว่าน้องผึ้งกินแต่การน้องผึ้งบ่คุมน้ำหนักดิ ไม่งดอะไรเลยเสีย กินแต่กินยา ต้องกินยา ถ้าอยากลดจริงๆ ต้องกินให้ตามทุกมื้อนะคะ อย่าเฮ็ดคือน้องผึ้งนะพี่น้อง มื้อใดลืมก็บ่กินเสีย แต่เราน่ะกิน เราน่ะต้องกินทุกวัน ถ้าเราอยากลดจริงๆ จังๆ นะพี่น้อง อันนี้แนะนำนะคะ ใครสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เหลือของพร้อมส่งประมาณ 5-6 กระปุก ถ้าจำบ่ผิดเด้อ ห้ากระปุกนี่ล่ะ พร้อมส่งนะคะพี่น้องค่ะ ใครอยากผอมอยากนั่นนี่นู่นก็ติดต่อติดตามเข้ามานะคะ รู้อยู่ว่าทุกคนมันอยากผอมเนาะ แต่ว่ามันก็อยากกินของ ก็อยากอันหมูกระทะก็อยากกิน อะไรก็อยากกิน แต่มาจากจอยนะคะพี่น้อง แต่อันนี้ก็ทานเลยนะ มันก็กินเหมือนกัน กินตลอดคือกันนะคะ เพราะไม่งดอะไรเลย แอลกอฮอล์ก็ไม่งด แต่ก็ผอมไหมก็ผอมลงนะคะ ถ้าคนอีหลีเด้อพี่น้อง ถ้าคนสิบ่จ่อยมันก็ไม่จ่อยนะ คนบ่จ่อยกินบ่จ่อยคือเจมส์สิ กินนั่นเองสิ กินจะได้ก็บ่อ้วน แต่เฮาผัดแค่ตดก็อ้วนแล้วจังซี้ มันก็ไม่ได้ สลัดสินค้าสิ มันเหลืออยู่ใช่ไหมเธอ นี่น่าจะเหลืออยู่นะคะ มี 30 เม็ดนะคะ ทุกคนค่ะ 30 แคปซูล สามารถทานได้นะคะ อุ้ย เหลือสี่อัน เก็บสว่างเป็นเหลือเจ็ดอัน ว่าสังเกต โอ้โห นี่นะคะ อันนี้มันเปลี่ยนโฉมใหม่นะ เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ เปลี่ยนอันโลโก้ใหม่แหม ถ้าเป็นอันเดิมมันจะเป็นสีน้ำเงินขาวฟ้าขาวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอีกเป็นอีกรูปหนึ่งแล้วเป็นรูปถั่วขาว นี่นะคะทันอยู่นะ ที่เห็นว่าหนาบวมๆมันยังพี่น้องกินตำบักหุ่งหลาย โซเดียมนะมีผลนะโซเดียมคือการมีผลให้ไหนอ้วนนะครับพี่น้องคะทำให้เราดูบวมขึ้นแต่เข้ากับบอดี้น้ำหนักไม่ได้ขึ้นนะแต่ว่าทำให้หน้าบวมขึ้น หน้าบวมแขนบวมขาบวมคือมันฟูขึ้นนะเสียด้วยความที่ มันเป็น พวกกินเข้มกินน้ำปลาหลายๆกินเกลือเยอะๆกิน ปลาแดกกินสิคือมีแต่แรงโซเดียมเลยนะครับพี่น้องครับทำให้อ้วนขึ้นง่ายมาก นะคะ ถ้างดได้ก็คือก็งดโหลดแต่ว่าห้องงดบ่ได้ก็กินไปโหลด โหลดพี่น้อง จะไปจากงดจากจอยจากกระดอกกระเดือแล้วจอยก็กินยาอันคอยนี้ ไม่มีเวลาออกกำลังกายสิกะแค่กิน แค่ กินข้าวไม่บ่กินข้าวแรง นะคะแล้วก็บ่แบบ ยังก็ล่ะไม่กินโซเดียมเยอะๆสิกะจอยแล้วพี่น้องจะกินยาน้ำ
แล้วมันจะพูดได้ที่หนักตีนเลย
ทำไม
โอ้พื้นสกปรก ถ้าไม่เหยียบพื้นในบ้านมันจะเป็นอะไร
มันเหนียวไงต้องใส่รองเท้าเนี่ยควรต้องคือเกือบแตะมาไหวไหม
มันจะเหม็น
เพราะจะขาเอียนหน้าแล้ว
เพราะว่า ในถูพื้นในบ้านมันจะสิ
ไปแล้วพี่น้องไปอันนั้นก่อนนะคะทุกคนครับเบื้องหนังก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะใครสนใจถั่วขาวอย่าลดน้ำหนักนะคะทักน้องผึ้งเขามาเลยนะคะพี่น้องขาไปแล้วค่ะ
ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดินหนีพิษภัย